สมฟ้าทลายโจรตากระบูนนะครับสารกำจัดวัชพืชคู่พิชิตแกมิดแซงชั่นชุดกีฬากีฬาและกระสุนการค้าตะวันนา บนเวทีครับ ยกที่สามครึ่งทางครับเดินบ้างครับทางด้านเพชรน้องเนยครับหลังจากที่ปลายยกที่ผ่านมามีจังหวะสะดุ้งให้เห็นครับไม่ดีแน่ชิงเดินก่อนเลยครับเอาครับตีครับวงในประกบตีทางด้านนิลมังกรตีคืนครับจิกไปที่หน้าขาครับคนละที่
ต่างคนต่างจิกครับเจาะครับ ถึงตัวแล้วครับเพชรน้องเนยไม่ถอยแล้วอะ ทีมงานของเพชรน้องเนยบอกต้องเดินแล้วครับอยู่ห่างแล้วโดนเจาะยางนี่สองหมัดเลยต้องถีบครับถึงตัวครับวงใน เชื่อแน่ว่าเจ้าของชื่อน้องเนยก็ต้องชมชมเชียร์ทางหน้าจอ pptv เอช ดี สามสิบหกแล้วครับ ทีมงานคุณชัยพยับหอมกลิ่นคุณมุจวีโดนหมัดขวาครับทำท่าเซทำท่าเตะเล็กน้อยครับเพชรน้องเนยโอ้ประมาทไม่ได้ครับหมัดเอาสวนกลับคืนครับ หัวใจฮะหัวใจใหญ่กว่าตับเข้าไว้ก่อนทั้งคู่ฮะต่อยหมัดนี่หมัดอาชีพเลยครับน้อง
โอ้
นิลมังกร
ไม่ไม่ดีครับไม่ดีครับแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วครับทางด้านเพชรน้องเนยครับตีคืนครับเอาครับล็อกตีเสียบไปครับเสียบอย่างเดียวครับใช้ลูกขยันครับตี ล็อกมาหมุนหาเหลี่ยมครับ ลากมาตีอีกทีครับใช้ความใหญ่ครับบดเข้าไปครับเพชรน้องเนย
ชื่นชมพี่ท่านครับหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่ต่อยครับนิลมังกรต่อยทีเดียวถึงตัวเพชรน้องเนยพยายามจะเดินถึงตัวครับหมัดซ้ายขวาของทางด้านนิลมังกรนี่โอ้โหกระต่อยสกัดตัวถึงตัวอีกแล้วครับถึงตัวกรรมการแยกครับตีไม่ได้เร่งเกมนะครับ นี่คืออีกยกหนึ่งที่ห้ามกระพริบตาถึงตัวต่อยหมัด การตกมือหล่นไม่ได้ครับเพชรน้องเนย
นิลมังกรกันเน้นครับเน้นหมัดอย่างเดียวครับ แต่หมัดเนี่ยเริ่มที่จะออกออกผลออกฤทธิ์บ้างครับ มาดูกันต่อครับหมัดไปเคาะไปครับสกัดไว้ก่อนเคาะอีกที ต่อยอีกทีครับเน้นต่อยอย่างเดียวครับแข้งขวามาครับโอ้โหเดินเสียบครับเพชรน้องเนยล็อกมาตี โอ้โห
มันจะเข้าตามที่เรียนหรือเปล่าว่านี่ก็เริ่มเข้าแดนของมวยมาตีนปลายแล้วครับยก นี่ปลายยกสามแล้วครับสามปลายยกสามสี่ห้านี่ก็เป็นแดนแดนของมวยประเภทม้าตีนปลายคือมวยประเภทเข่าครับแต่ว่านิลมังกรพยายามเร่งเกมสาบศอกอุ้ย แตกหรือยังน้องแชมป์แตกหรือยัง
แตกแล้วครับแตกแล้วครับโอ้ยเอาครับโดนหมัดคืนครับ แตกที่บริเวณ ปลายนะครับเปลือกตาครับเปลือกตาขวาครับ
เอาละครับกรรมการประภัยประเทศชี้ขาดบนเวที เห็นเลือดไหลซิบซิบหางคิ้วด้านขวาของทางด้านเพชรน้องเนยต้องเรียกให้แพทย์สนามขึ้นมาตรวจบาดแผลซะก่อน วินิจฉัยแล้วพยักหน้าบอกชกได้เอาละครับสิวสิวห่างไกลหัวใจนะน้องแชมป์
ใช่ครับโอ้ยสู้กันต่อครับจังหวะโบกศอก นิลมังกรทีสกัดไว้ก่อนครับตอนนี้นี่ออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับ เพชรน้องเนยไม่สนครับบี้เข้าไปบดเข้าไปตี วงในล็อกเสียบอีกทีหนึ่ง
อ้าวนอกก็น่ากลัวหวาดเสียวแต่ในนี่เพชรน้องเนยพยายามเสียบเร่งเกมขึ้นมาครับพักก่อนครับยกที่สาม ปาทลายโจรตรากระบูลแก้ไอขับเสมหะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพโดยแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานขอบคุณสารกำจัดวัชพืชคู่พิชิตแกมิดแซงชั่นกำจัดวัชพืชภายใน เจ็ดถึงสิบสอง วันยาร้ายในนาข้าวตายสนิทครับ
มาติดตามกันต่อครับ ยกนี้ยกที่สี่ครับทีบครับออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับผ่อนเกมบ้างครับทางด้านนิลมังกรครับเปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรน้องเนยเดินเข้าหาครับ แต่ก่อนจะเดินเข้ามาเนี่ยแกมีหมัดสกัดไว้ก่อนครับแล้ววงในขวางได้เลยครับโอ้โห พอขวางแล้วจะแก้อย่างไรครับเพชรน้องเนยแต่ตอนนี้นี่ทีมงานคัดเลือดหยุดแล้วนะครับไม่มีไหลออกมาแล้วครับบริเวณเปลือกตาขวา
อะไรครับต้องถึงตัวแล้วครับ บุกมาสามยกนิลมังกรเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนสไตล์กันบ้างออกมาอยู่ในทรงเกมตั้งรับคุมสถานการณ์ครับนิลมังกร ไอเป็นน้องเนยเป็นฝ่ายรูปไล่ครับ เปิดเป็นครับทางด้านนิลมังกร ดูอยู่ที่เพชรน้องเนยนะครับมีลูกฮึดได้มากน้อยขนาดไหนครับมีอะไรที่จะมา จะมา เป็นจุดเปลี่ยนสร้างจุดเปลี่ยนได้ครับ เป็นเกมที่เพชรน้องเนยนี่ต้องบีบบังคับถูกบีบบังคับให้ต้องเดินเข้าหาแล้วครับ หมดยกที่สี่ครับ ตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด ขอบคุณศูนย์การค้าตะวันนาแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวทำเลทองย่านบางกะปิ และวันนี้เรียนให้กับ พี่น้องที่ชมรายการ ท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรรับทราบเรามีการถ่ายทอดสด เพียงแค่สามคู่เท่านั้นแหละครับ อันเนื่องจากว่าเวลาทาง pptv เอช ดี สามสิบหก นั้นมีภารกิจในการถ่ายทอดสดฟุตบอลด้วยนะน้องแชมป์
ใช่ครับ
นั้นเราจะได้ชมเพียงแค่สามคู่
มีบุรีรัมย์กับ บี จี ครับต่อเราอยู่ครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับมุมน้ำเงินครับพี่แก่ครับอัดฉีดหนึ่งล้านบาทครับ ขอให้ชนะครับรับไปเลยครับหนึ่งล้านบาทครับ
โอ้โห ต้องสู้ตายนะครับเพชรน้องเนยเอาเลยครับ มองคู่ต่อสู้ว่าเป็นเงินล้านฮะวิ่งเข้ามาไขว่คว้าตั้งศอกกระแทกออกไป หยุดไม่ได้ครับคิดนานไม่ได้ครับ คิดนานไม่ได้ครับเพราะว่าทางด้านนิลมังกรก็มีเวลาในการเตรียมตัวในการตั้งรับครับ นี่ฮะขยับอะไรออกมาเห็นเหมือนกันฉากออกไป นี่ฮะ
เอาครับเร่งครับโอ้โหนี่ยังพอได้ลุ้นได้เสียวอยู่ครับเวลายังมีเหลืออีกเยอะครับ แต่ ขอแค่ทีเดียวจังๆครับตอนนี้ครับทางด้านเพชรน้องเนยครับ ซึ่งดูแล้วทางด้านนิลมังกรเนี่ยแกไม่เอาด้วย
เป็นเกมที่นักมวย แต่ละครั้งจะชกกับใครนี่รู้เลยครับว่าทุกคู่ต่อสู้เป็นมวยประเภทไหนจบแล้วครับ สปิริตน้ำใจนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกับคู่ที่สองวันนี้ครับนิลมังกรอสบายแท้มุมแดงน้ำเงินเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด
และก็ย้ำกันตรงนี้ครับพี่แก่ครับคู่ต่อไปนะครับคู่เอกแนวของรายการเนี่ยจะเป็นคู่สุดท้ายในการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้นะครับเนื่องจากช่วงสุดท้ายเนี่ยอ่ะครับโชว์ชูมือก่อนครับเป็นทางด้านนิลมังกรอสบายแท้ครับที่ชนะคะแนนไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับ
ครับ